ค่ะ ต่อไปนะคะ เรียนเชิญท่านวันชัย สอนศิริ ทนายความตำแหน่งหัวหน้าสำนักงาน อดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ อดีตสมาชิกวุฒิสภาเรียนเชิญค่ะ
ท่านประธานที่เคารพ กับผมสปท.วันชัย สอนศิริ <coughs> ขออภัยครับท่านประธาน กับผมสปท.วันชัย สอนศิริ ขอกราบเรียน ต่อท่านประธาน และคณะกรรมาธิการ คำพูดที่ว่า คุกมีไว้ขังคนจน คนจนคนยากไร้ ไม่สามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้ คนจนคนด้อยโอกาส ไม่สามารถจะสู้กับคนรวยได้เมื่อมีคดีความ จึงเป็นที่มาของคำว่าทนายความอาสา ท่านประธานที่เคารพครับก่อนที่ผมจะพูดถึงเรื่องนี้เนี่ย ใครไม่เคยทำหน้าที่เป็นทนายความอาสา จะไม่เข้าใจหัวอกหัวใจของคนที่เป็นทนายความอาสา และใครที่ไม่เคยจน และมีคดี จะไม่รู้สึกหรอกว่าวันนั้นเนี่ย ว้าเหววังเวงอย่างไรเมื่อเดินขึ้นศาลและไปพบตำรวจ ลำพังเรารวยเนี่ย ไปพบตำรวจ ก็วิตกกังวลวังเวงอยู่แล้วท่านประธาน ไปอัยการด้วย ก็จะงงก็จะสับสนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไง ไปชั้นศาล ยิ่งวิตกกังวลกันไปใหญ่เป็นปีๆแม้ท่านรวย คนรวยมันยังพอมีขวัญกำลังใจครับท่านประธาน มันมีทนายขอโทษเขามีทนายความห้อมล้อม3 คน 5 คน มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ขวัญกำลังใจรวยมากๆมีตำแหน่งมีอิทธิพลมากๆมีดอกกุหลาบเต็มศาลเลยครับท่านประธาน คนจนล่ะครับท่านประธาน ท่านลองนึกถึงภาพคนจน ขโมยลูกขนุนสักลูกหนึ่งที่ริมคลองหลอด ท่านประธานและท่านสมาชิกลองนึกภาพคนจน ขโมยซาลาเปาสักลูกหนึ่ง เพื่อไปให้ลูกตัวเองที่กำลัง จะอดตายไม่มีนมกิน แล้วถูกจับครับท่านประธาน ท่านลองนึกภาพอย่างนี้ดูระหว่างคนรวยกับคนจน แค่จะประกันตัวก็ลำบากแล้วครับท่านประธาน ทั้งทุกข์ทั้งยากทั้งลำบากแถมไม่มีสตังค์ไม่มีทนายความด้วยครับ ท่านจะเห็นภาพตามที่ผมพูด ผมเคยเป็นเลขาธิการสภาทนายความมา4 สมัย ดูแลภารกิจเกี่ยวกับเรื่องการ ช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายและทนายอาสา ท่านประธานก็ทราบแล้วว่าท่านประธานก็ทราบแล้วทนายอาสาคืออาสาครับ จะไปเอาอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเกินกว่าทนายความจ้าง เอาผมพูดตรงไปตรงมาเลยครับ วันนี้จึงต้องปฏิรูปกันไงครับ เบื้องต้นก่อนจะไปตรงนั้นแม้ว่าผมจะกินเวลาเกินไปบ้างท่านประธานคงเมตตานะครับท่านประธาน เพราะผมพอรู้เรื่องทนาย ท่านประธานครับ ทนายช่วยโจรจริงหรือ ทนายเป็นทนายความโจรจริงหรือ ทนายมันช่วยแต่คนร้ายจริงหรือ ผมอยากให้เข้าใจตรงนี้กันก่อน หลายท่านอาจจะเข้าใจอยู่แล้ว แต่ผมกราบเรียนเพื่อจะนำไปสู่เรื่องของทนายความอาสาให้เข้าใจกันชัดๆอีกครั้งหนึ่ง ทนายโจรมีไหมมี เอาเพราะในทุกสังคมมีคนดีคนเลวคนชั่วมีทั้งนั้น แม้แต่ในวงการตุลาการเขาก็ไล่ออกกันเพราะมีตุลาการประพฤติชั่ว วงการตำรวจวงการอัยการเขาก็เหมือนกัน วงการทนายทนายโจรก็มี ทนายเลวก็มี ทนายชั่วก็มี แล้วสภาทนายความที่ท่านอุปนายกนั่งอยู่ตรงนี้อุปนายกสภาทนาย เขาเอาคนชั่วไว้ไหมครับท่านประธานท่าน กรรมาธิการที่นั่งอยู่ ผมเองเนี่ยนั่งไล่นั่งปลดนั่งถอนนั่งลบชื่อ ทนายเลวๆเราไม่อยากเอาไว้ท่านอุปนายกคงยืนยันเพราะท่านเป็นกรรมการอยู่ในชุดนี้ ทนายเลวทนายชั่วทนายโกงทนายทุจริต ตอมกันไหมครับเราตอมเราไม่อยากเอาไอ้คนเลวๆไว้ในวงการเรา เราไม่อยากให้ทนายชั่วๆมีอยู่กับพวกเรา เพราะฉะนั้นท่านสมาชิกท่านกรรมาธิการเห็นทนายชั่วทนายเลวทนายคนไหนไม่ดี อย่าทนกับความอัปยศของทนายคนนี้ ร้องไปที่สภาทนายความเถอะครับ คนประเภทอย่างนี้ผมยืนยันได้ว่า ไม่มีที่ยืนในสภาทนายความและในกระบวนการยุติธรรมอีกต่อไป แม้แต่ตีนโลงตีนศาลผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านประธานกรรมาธิการก็ไล่พวกนี้ออกไป เขาไม่หากินหรอกครับมาเขียนนู่นเขียนนี่หลอกชาวบ้าน ถามว่าทำไมต้องมีทนายครับ เพราะรัฐธรรมนูญนี่เขียนไว้ชัดเลยครับท่านประธาน ตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุด ต้องถือว่ามนุษย์ทุกคนที่เดินดินอยู่นี่ เป็นผู้ยังมิได้กระทำความผิด ที่ชาวบ้านมักแปลกันว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นตราบใดที่ศาลฎีกาหรือถึงที่สุดด้วยศาลใดก็ตาม ยังไม่มีคำพิพากษา จะไปบอกว่าในกอในขอมันเป็นคนชั่วคนเลวคนทุจริตไม่ได้ครับ ทนายเข้าไปช่วยคนสุจริตครับท่านประธาน เพราะศาลยังไม่พิพากษาถึงที่สุด เพราะเขาสันนิษฐานว่าไอ้หมอนี่บริสุทธิ์ นี่โดยบริบทของมันก่อนครับ จึงอยากให้ท่านทั้งหลายเข้าใจว่าทนายความไม่ได้ช่วยคนละไม่ได้ช่วยคนร้าย ไม่ได้ช่วยคนชั่วหรือโจร แม้ว่าปรากฏเป็นข่าวว่ามันจะเป็นโจรขออภัย แต่ถ้าศาลยังไม่พิพากษาถึงที่สุดมันไม่ใช่โจร ขออภัยใช้คำอย่างนี้ครับ เพราะนั้นจึงกราบเรียนต่อท่านประธานว่าหนึ่งทนายเข้าไปช่วยคนบริสุทธิ์ สอง ทั้งกฎหมายแพ่งกฎหมายอาญา ท่านไปศึกษาวิแพ่งวิอาญาทั้งปวง คดีทุกคดีที่มีโทษจำคุก ถ้าไม่มีทนายศาลต้องตั้งทนายให้ ก็แปลว่าต้องมีทนาย คดีที่มีโทษประหารชีวิต จำเลยบอกท่านครับผมฆ่ามันจริงๆครับ ผมยิงมันจริงๆครับท่านประหารชีวิตผมเลยครับ ถามท่านประธานกรรมาธิการท่านรองวิรัตได้ ว่าท่านตัดสินประหารชีวิตเขาได้เลยไหมครับ ยังต้องมีทนายเลยครับ ท่านวิรัตบอกไปเอาทนายมาสืบ ขนาดมันรับสารภาพนะครับ นั่นแปลว่า ทั้งรัฐธรรมนูญทั้งกระบวนการทั้งข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย ต้องมีทนายไว้ถ่วงดุลครับ อันนี้เข้าใจกันตรงกันก่อน แปลว่าทนายต้องมี ทีนี้มาดูข้อเท็จจริงครับ คนทำผิดทนายรู้ว่าผิด ในการศึกษาอบรมผมก็เป็นครูบาอาจารย์สอนทนาย ทนายรู้ว่ามันผิดต้องไม่ทำ แนะนำให้เขารับสารภาพหลักการเรียนการสอนครับ ส่วนจะมีทนายนอกแถวเป็นอีกเรื่องหนึ่ง หรือไม่อย่างนั้นก็ไม่ว่าความให้เขาก็ไม่มีใครบังคับนี่ครับ เอาละ แต่มันมีคนเยอะแยะในประเทศนี้ครับท่านประธานครับ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำผิด และเขาไม่ได้ทำผิดจริงๆ จะไปพึ่งอัยการเหรอครับอัยการมีหน้าที่ฟ้อง จะไปพึ่งตำรวจเหรอครับตำรวจก็มีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานและมีความเห็น จะไปพึ่งศาลเหรอครับไม่ศาลมีหน้าที่ตัดสิน ก็กฎหมายเขาเขียนไว้แล้วว่าคนที่จะมาทำหน้าที่ช่วยเขาคือทนายความ เพราะฉะนั้นสิริรวมแล้ว ต้องมีทนายความทั้งข้อเท็จจริงข้อกฎหมายแม้จะรวยแม้แต่ยิ่งจน ยิ่งจนยิ่งด้อยโอกาส ยิ่งควรมีทนายอย่างยิ่ง นี่ประเด็นที่เข้าใจกัน เพราะคนบางคนไม่ได้ตั้งใจทำความผิดเลยบันดาลโทสะ คนบางคนไม่ได้ตั้งใจทำผิดเลยป้องกันตัว คนบางคนมีเหตุจำเป็นต้องกระทำเพราะนั้นเวลาฟ้องมาถามว่าบอกอย่างนี้หรือเปล่าครับเปล่า แล้วใครจะมาสกัดตรงนี้มาสแกะตรงนี้ ทนาย เอาละครับ ประเด็นต่อมาผมเข้าเรื่อง แปลว่าทนายความเนี่ยจำเป็นต้องมีตั้งแต่ชั้นสอบสวน กฎหมายก็เขียนไว้ชัด มีสิทธิพบทนายความ2 ต่อ 2ระเบียบวิธีปฏิบัติของกระทรวงทบวงกรม เขียนไว้ชัด ว่ามือชั้นตำรวจตำรวจจะต้องทำยังไงยังไงแจ้งทนายความยังไงมีสิทธิ์ เป็นกฎหมายเขียนไว้ชัด เอาละครับผมจะไม่ไปเยินเยอะชั้นตำรวจทนายความจะมีส่วนสำคัญ เพราะผมได้มีโอกาสประชุมสัมมนากับผู้พิพากษาเยอะแยะท่านบอกเลย ความเป็นธรรมที่มันไม่เป็นธรรมเนี่ยเพราะต้นทานที่มันไม่ใช่ความจริง ความจริงนั้นมันถูกบิดเบี้ยวเสียก่อนที่จะไปถึงศาล คนที่จะช่วยปกป้องคุ้มครองดูแลคนที่เป็นผู้ต้องหาคนที่เป็นจำเลย ไม่ใช่ตำรวจครับ แล้วก็ไม่ใช่อัยการครับ แล้วก็ไม่ใช่นายอำเภอครับ ทนายครับ ท่านมองดูว่าไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะครับท่าน สมาชิกบางท่านบอกว่ามันเรื่องเล็ก ไม่เล็กแล้วครับใหญ่เลยครับ เอาละ ท่านจะเห็นว่า กฎหมายเขียนไว้ทุกขั้นทุกตอน หน่วยงานภาครัฐนั้นเป็นหน่วยงานช่วยเหลือประชาชนโดยมีงบประมาณของรัฐ จัดให้ เวลาชาวบ้านไม่มีน้ำกินน้ำใช้ชาวบ้านทะเลาะกันกำนันผู้ใหญ่บ้านทำอย่างไร เวลาถูกมีคดีตำรวจทำยังไงกฎหมายเขียนไว้ เวลาชั้นอัยการอัยการทำอะไรกฎหมายเขียนไว้ ถึงชั้นศาลศาลทำยังไงกฎหมายเขียนไว้ อ้าว เวลาชั้นที่จะต้องการทนายความอาสา หาคนมาช่วยเหลือ มีไหมครับ มีตรงไหนเขียนไว้ไหมครับท่านวิเชียรอุปนายกสภาทนายความ ท่านยืนยันได้ว่าไม่มี แล้วยังไงครับ ถ้าไม่มีทนายร้องไปที่ อัยการก็ได้เขาหาทนายให้ เขาเรียกหน่วยสคช.หรืออะไร กระทรวงยุติธรรมเขาก็มีกรมคุ้มครองสิทธิ์หาทนายให้ทนายอาสา สภาทนายความหาทนายให้ทนายอาสา แปลว่า กระบวนการต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมาเพื่อรองรับคนยากคนจน แต่ทุกหน่วยทุกองค์กรเนี่ย ทำเหมือนสำหนึ่งว่าทนายความนั้นอยู่ปลายแถว ทำเสมือนหนึ่งว่าสักแต่ว่าทำ เพราะทนายความที่มานั้นก็มาเพราะได้รับค่าตอบแทน500 600 700มาว่าความในโรงในศาลครับท่านวิรัตขออภัยที่เอ่ยนามท่านคงยืนยันได้ ค่าตอบแทน ต่างกันฟ้ากับเหวกับทนายอาชีพ แปลว่าแต่ละขั้นตอนแต่ละกระบวนการนั้นสักแต่ว่ามีสักแต่ว่าทำสักแต่ว่าให้ แล้วมันจะไปสู้อะไรกันครับ ความเป็นธรรมมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ทุกวันที่ทำกันเพราะมันเป็นเรื่องของจิตอาสาและเป็นเรื่องของอาสาสมัคร สิ่งที่ผมรู้คืออะไรครับท่านประธานครับ ทนายที่ไม่มีงานทำ เกษียณแล้ว แก่แล้ว ออกจากราชการ C7 C8 มีตั๋วทนายความ จะไปหาความที่ไหนก็ไม่ค่อยได้ ทำไงครับ ไปเป็นทนายอาสา ประสบการณ์มีไหมครับไม่มี เคยว่าความมานานไหมครับไม่เคย ก็มารอรับสตังค์วันละ500 600 700นั่งทะเลาะกันอยู่ว่าแกนั่งมากฉันนั่งน้อยเจ้าหน้าที่ให้คนนั้นมากเจ้าหน้าที่ให้คนนี้น้อย และเวลาชาวบ้านมาแนะนำกัน ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมยังบอกว่าทนายบางคนนี่พาชาวบ้านเข้าลกเข้าพง พากันไม่ติดคุกพากันจนติดคุก ผมจึงเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะทั้งรัฐธรรมนูญทั้งข้อกฎหมายทั้งข้อเท็จจริงเราต้องมีทนายต้องใช้ทนาย แต่เราเห็นทนายเหมือนตัวกิ้งกือ น่ารังเกียจ แล้วเราก็ให้แบบเศษๆเลย เผอิญเสียงผมอย่างนี้นะครับไม่ได้โกรธอะไรใครนะครับ ผมว่า เมื่อท่านคณะกรรมาธิการได้เสนอเรื่องนี้มา ผมจึงเห็นด้วยอย่างยิ่ง ท่านต้องดูทั้งระบบเลยครับ เพราะคนที่มาเป็นอาสาหวังแต่เงิน500 600ไม่มีคุณภาพ แล้วมาก็มาสักแต่ว่า มา มันต่างกันระหว่างทนายความที่เขาจ้าง ทำยังไงให้มันเกิดความพอดีพอดีกัน หมายว่ามาพอดีทางจิตใจว่าหนึ่งอยากช่วยชาวบ้านส่วนหนึ่ง สองพอมีเงินพอสมควรไม่ได้ถึงกับมากเหมือนเขา เขาอาสาเขามาช่วยเหลือคนยากคนจน เงินได้น้อยอยู่แล้วเหมือนข้าราชการเงินเดือนได้น้อยกว่าพ่อค้าอยู่แล้วรายได้น้อยกว่าพ่อค้าอยู่แล้วแต่ท่านมีเกียรติท่านมียศท่านมีบ้างมีโกศมีสายสะพาย มีอะไรจูงใจให้เขาบ้าง อันนี้ก็น่าคิดนะครับที่ท่านคิดมา การฝึกอบรมนี่ก็สำคัญครับ ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลย ปล่อยกันสเปะสปะอิเละเขขะเลอะเทอะ ที่สำคัญบางทีไปหาทำมาหากินอยู่กับ การอาสานั้นอีกสร้างความเจ็บปวดให้กับชาวบ้านอีก อันนี้ก็เป็นเรื่องของทั้งสภาทนายความและองค์กรต่างๆที่ตรวจสอบกันต่อไป ที่แล้วมาการประเมินคุณภาพผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับไม่มีเลย บางคนอยู่แล้วผมก็ยังเห็นอยู่ ไม่มีคุณภาพก็ยังอยู่ และการประชาสัมพันธ์ต่อไปนี้เรื่องการทำความเข้าใจผมเห็นด้วยกับท่านอย่างยิ่ง มันจะทำให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมจริงๆครับ คนเขารู้เลยเพราะคนทุกวันเนี่ยเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเยอะมาก เพราะนั้นมันจะต้องผนึกกันองค์กรที่ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นศาลไม่ว่าจะเป็นอัยการไม่ว่าจะเป็นกระทรวงยุติธรรมสภาทนายความ เรามีทนายอาสาเหมือนกันหมด แต่ต่างคนต่างทำต่างคนต่างแย่งงบประมาณบางทีนั่งทะเลาะกันทั้งสภาทนายความและกระทรวงยุติธรรม แกได้มากฉันได้น้อยงบแกเยอะแกน้อย แต่ถ้าเรามองประชาชนเป็นศูนย์กลาง เห็นด้วยครับ ที่ท่านต้องทำการปฏิรูปเสีย แล้วมันจะเกิดประโยชน์โพดผลกับคนยากคนจนจริงๆครับ ไม่ทำวันนี้จะทำวันไหนครับ ไปรอรัฐบาลใหม่เขาก็มองทนายเป็นเสี้ยวหนึ่งเศษเล็กๆ แม้แต่รัฐบาลนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามองถึงเรื่องทนายมั่งหรือเปล่า แต่กราบขอบพระคุณท่านประธานกรรมาธิการ และคณะ ที่หยิบเรื่องนี้มาเป็นเรื่องใหญ่ครับ สมัยที่ผมเคยอยู่คณะนั้นก็ยังทั้งที่เป็นทนายเองไม่ได้หยิบหน้าประนามตัวเองเสียด้วย ต้องกราบขอบพระคุณว่าท่านเห็นความสำคัญไม่ได้เกี่ยวกับทนายหรอกครับ แต่ท่านเห็นความสำคัญของคนยากคนจนคนด้อยโอกาส ไม่ต้องรอให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยหรอกครับท่าน ทำเสียตอนนี้ผมจะกราบขอบพระคุณด้วย จิตคารวะอย่างแท้จริงครับกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ต่อจากท่านอำนวยมีท่านสมาชิกเสนอชื่ออภิปรายมา